ผมแม่นมันรีบมากมันก็เลยดูแบบ
อ๋อเคยยืดไหม
เคยค่ะแต่นานมาก นี่
ถ้าคนเคย
มี volume อะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกแบบนี้
อ๋อเอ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 อ
แต่ว่าจริงๆ
สั้น
ถ้าสั้น
สั้นสั้น
แต่จะสั้นมากไปมันก็นี่แอนก็อยากได้ทรงแบบนี้
เขาชื่ออะไรอ่ะ
พิตตี้แพตตี้ใช่ไหมแพตตี้
อ๋ออ๋อ เนี่ยขอดู เขาจะสไลด์ด้านหน้านะ เนี่ย แต่ข้างหลังก็เป็นบ๊อบบ๊อบแหละใช่ไหม
ใช่แอนก็ว่ามันน่าจะ
ภาพมันมืดเนาะ
ใช่ค่ะแล้วมันมีไอ้
มันมองไม่เห็นว่า
ผมหน้าม้าแอนก็เลยแบบเสียวๆกลัวจะไม่เหมาะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็เลยต้องเป็นบ๊อบเทไปอะไรอย่างงี้มันจะได้ดูพอง แต่ทำให้เราแบบไม่ได้มาตัดผม
นี่อ่ะขอดูด้าน ความยาวประมาณนี้นะเห็นว่าคอยาวอยู่
<laughs>
ถ้าเอาคุมบ่าอย่างคนเมื่อกี้เขาใส่ได้ไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่ความยาวถ้าประมาณเขามันจะคุมบ่าไง
อืมถ้างั้น
มันก็จะดูยันยานนึกออกไหม
ไม่สวยเนาะ
เออ
มันดูแบบไม่เก๋ไก๋อืม
มัน พองไม่ค่อยขึ้นมันไม่ดูพองขึ้น มันยังดูยันยานอยู่แต่ถ้าเราอัพให้เห็นคอขึ้นหน่อยหรืออะไรเงี้ย
ใช่ แอนก็อยากจะอัพให้เห็น
มันจะเป็น